เอาละเรามาพิจารณาปัญหาเรื่องนี้กันต่อไปโปรดย้อนเข้ามาดูตัวเราเองนึกถึงตัวเราเองกันดีกว่าแทนที่จะไปมัวใส่ใจแต่กับคนอื่นนั่งนินทาเขาว่ายังค่ำก็ไม่ทำให้ตัวเราเองมีอะไรดีขึ้นมาสู้ดูตัวเราเองไม่ได้ เรื่องแรกที่ต้องพูดกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของตัว ตัวก็คือตัวนี่แหละนะเดี๋ยวฟังคำอธิบายนะครับว่าเป็นยังไงนะเรียบร้อยยังมึงอะฮะเรียบร้อยยังเออเอาเอาเท่าที <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่ากูแม่งเหงาหรือเปล่ามาคนเดียวไม่เหงาทีมงานเพียบเลยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับอ่ะตัว นะหัวข้อนะชื่อตัว แกมันเกิดมาเสียชาติหนักโลกหนักแผ่นดินกินข้าวสุกเสียข้าวสารเปล่าๆโอ้โหเจ็บไหมเนี่ยเกิดมาเสียชาตินี่คำนี้แรงนะ นี่เป็นคำเยาะเย้ยเราคนด้วยความน้อยใจเสียใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และท่านผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งถ้าใครโดนเข้าแล้วสุดจะอับอายตัวเองอยากจะเอาหัวชนฝาให้มันตายไปเสียรู้แล้วรู้รอดนะอ่านอีกครั้งนะครับแกมเสียชาติเกิด หนักโลกหนักแผ่นดินใครเคยโดนด่าแบบนี้บ้าง กินข้าวสุกเสียข้าวสารเปล่าๆไอ้กินข้าวสุกเสียข้าวสารนี่ไม่เคยได้ยินแล้วนะนะถ้าบอกว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกเนี่ยอาจจะเคยได้ยินบ้างเนาะทำไมจะไม่อายทำไมจะไม่น้อยใจเราก็คนเดินดินกินข้าวผ่านหัวใจเหมือนกันดีก็รู้ชั่วก็รู้แล้วก็ได้เพียรพยายามทุกอย่างที่จะหาดีใส่ตัวเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายแต่ว่าเรามันคนอาภัพวาสนาทำดีไม่ขึ้นทำแล้วก็ไม่ได้ดีน้อยใจนัก ถูกแล้วมีคนอยู่เป็นอันมากที่เป็นคนอาภัพทำดีไม่ขึ้นยิ่งทำดูเหมือนจะยิ่งทรุดยิ่งก้าวดูเหมือนจะยิ่งถอยยิ่งโฆษณาก็ดูเหมือนจะยิ่งมีแต่คนเกลียดเรื่องนี้เป็นความจริงยิ่งในสมัยนี้สมัยคนจะได้ดีด้วยการหาเสียงและในสมัยเดียวกันนี้คนที่จะให้เสียงเขาก็มีเสรีภาพในการวิจารณ์คนเรื่องนี้ยังเป็นปมปัญหาสำคัญมากทีเดียวท่านผู้อ่านคงจะยังจำกันได้คนบางคนหมายมั่นปั้นมือยิ่งนักที่จะครองใจประชาชนให้ได้เพื่อความก้าวหน้าของตนและก็ได้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่าตัวเป็นคนดีน่ารักน่านับถือถึงกับโปรยเงินโปรยทองแจกจ่ายไม่เลือกหน้าก็มีถึงกับอดตาหลับขับตานอนเพื่อไปแสดงตัวที่โน่นที่นี่ก็มีแต่แล้วก็ต้องผิดหวังยิ่งหวานเงินมากเสียงด่ากับยิ่งหนาหูยิ่งไปปรากฏตัวมากเสียงครหานินทายิ่งดังกระฉ่อนมันน่ากลุ้มจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เป็นเพราะเขาไม่อยากดีและเพราะขี้เกียจทำความดีหาไม่ได้เรื่องเหล่านี้ไม่มีบกพร่องไม่มีเสียแต่มันเสียอยู่ที่ว่าเขาขาดการปรับปรุงตัวเองให้ถูกต้องการสร้างตัวเองจึงไม่ได้ผลสมความตั้งใจยิ่งทำยิ่งหดยิ่งก้าวยิ่งถอยตามที่ว่ามาแล้วเอาละเรามาพิจารณาปัญหาเรื่องนี้กันต่อไปโปรดย้อนเข้ามาดูตัวเราเองนึกถึงตัวเราเองกันดีกว่าแทนที่จะไปมัวใส่ใจแต่กับคนอื่นนั่งนินทาเขาว่ายังค่ำก็ไม่ทำให้ตัวเราเองมีอะไรดีขึ้นมาสู้ดูตัวเราเองไม่ได้อันนี้จริงนะจริงนะ คนเราคนหนึ่งคนหนึ่งนี้ครองตัวอยู่คนละสองชั้นคือตัวนอกกับตัวใน ที่พูดนี้พูดตามภาษาของชาวบ้านเราธรรมดาตามความเข้าใจของชาวบ้านเรานี่เองขอนักปรัชญาเมธีทั้งหลายอย่าเพิ่งค้านประเดี๋ยวจะเห็นว่าผู้เขียนชักจะฟุ้งมากเสียแล้วคนอะไรตั้งสองตัวสามตัวไม่ใช่อย่างนั้นประเดี๋ยวจะว่าให้ฟัง ตัวนอกข้าพเจ้าหมายถึงร่างกาย เนื้อตัวที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปตัวอ้วนตัวผอมตัวดำตัวขาวเป็นตัวตัวนี่แหละขอโทษท่านผู้อ่านด้วยที่ข้าพเจ้าใช้คำว่าตัวเพราะต้องพูดอย่างสำนวนพูดแท้เอาคำชาวบ้านพูดกับชาวบ้านไม่ใช่เคี่ยวเข็นเอาคำวัดมายัดเยียดให้ชาวบ้านเข้าใจตัวเราเป็นตัวตัวที่มีชื่อเรียกต่างๆกันชื่อนายแดงนางคำแม่แฉ่งพ่อปุก อ่านยากใช่ไหม อะไรเหล่านี้แหละเป็นตัวนอกทราบกันอยู่ทั่วไปแล้วส่วนตัวในข้าพเจ้าหมายถึงความเป็น หรือ being นั่นเองนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ being ตัวก็มีคือ body นะตัวนอกคือ body ตัวในคือ being ความเป็น เป็นคนดีคนเลวอะไรอย่างเงี้ยนะ ชื่อตรงกับภาษาธรรมะว่าภาวะ หมายถึงความเป็นนั่นเป็นนี่อย่างที่เราเป็นเป็นอยู่ทุกวันนี้นี่แหละเช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเขยเป็นสะใภ้เป็นผัวเป็นเมียเป็นพระเป็นฆราวาสเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นผู้แทนเป็นรัฐมนตรีเป็นต้น และความเป็นอื่นๆอีกเยอะแยะเชิญนับดูเองคนเราแต่ละคนนอกจากจะครองตัวนอกอยู่คนละตัวแล้วยังครองความเป็นกันอีกมากก็มีน้อยก็มีแต่ว่ามีทุกคนความเป็นนั่นเป็นนี่นี่แหละที่ข้าพเจ้าเรียกว่าตัวใน ดีนะอันนี้นะเราต้องแยกให้ออกจริงๆนะฮะเนี่ยคือพื้นฐานเลย นะทำไมพระท่านถึงสอนว่าเวลานั่งสมาธิตั้งสมาธิเนี่ยให้จับลมหายใจอานาปานสติก่อนนะเพราะว่ามันจะเห็นชัดเจนนะมันจะเป็นการแยกตัวนอกตัวในชัดเจนมากลองปฏิบัติดูนะครับ เหตุที่เรียกว่าตัวก็เพราะเมื่อคลองเข้าแล้วมันมีผลได้ผลเสียมาถึงตัวเราด้วยมันกระเทือนถึงตัวเหมือนกันกับตัวนอก อย่างเช่นเรานั่งอยู่ดีๆมีใครเอาหนามแหลมๆมาทิ่มสีข้างเราสะดุ้งเจ็บทีนี้ถ้าเราเป็นนายอำเภอนั่งอยู่ดีๆมีคนด่าว่านายอำเภอไม่ได้สติเราก็สะดุ้งเหมือนกันแล้วก็เจ็บเหมือนกันฉะนั้นความเป็นนายอำเภอก็มีค่าเท่ากับเป็นตัวของเราอีกตัวหนึ่งมันอยู่ชั้นในเลยขอเรียกว่าตัวใน เข้าใจไหมตรงนี้ นะก็คือเรามีสองส่วนอะนะตัวนอกตัวใน นะตัวนอกตัวในก็คือใครมาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยปึ้งมันโดนตัวนอกใช่ไหมแต่เราเจ็บไอ้ตัวในอะเจ็บแต่เจ็บเจ็บกายเนี่ยตัวนอกแต่เจ็บใจทิ่มกูทำไมวะเนี่ยคือตัวใน นะตัวนอกเนี่ยเราเป็นร่างกายใช่ไหมแต่ว่าเราไปได้ยินคนด่าสมมติว่าเป็นนายอำเภอคนด่าเรานายอำเภอแม่งเหี้ยว่ะคนเขาอาจจะพูดลอยๆก็ได้นายอำเภอแม่งเหี้ยว่ะแต่เราเป็นนายอำเภอเนี่ยอ่าเราก็เจ็บ ไอ้เจ็บเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรตัวในเจ็บอย่ามีคนด่าตำรวจเนี่ยอ่าถ้าตำรวจมันเหี้ยจริงก็ด่าด่าไปเถอะแต่ถ้าตำรวจดีแต่ไปว่าเขาว่าว่าเขาเหี้ยว่าเขาเอาเปรียบว่าเขาเอ่อทำเกินกว่าเหตุหรืออะไรเงี้ยทั้งนั้นที่มันไม่ได้เกินกว่าเหตุไม่ได้เอาเปรียบไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยเขาทำตามหน้าที่ทุกทุกอย่างเนี่ยแล้วใครด่าตำรวจเนี่ยผมไม่ใช่ตำรวจแล้วเนี่ยผมก็ยังเจ็บ <laughs> นึกออกว่านี่คือเจ็บตัวในไม่ได้เจ็บตัวนอกไม่มีใครมาแตะต้องอะไรเราแต่เราเจ็บตัวในนี่คือความเป็นความ being ของเราเนาะ ถ้าจะว่าในทางติดตัวทั้งตัวในทั้งตัวนอกมันก็ติดตัวด้วยกันคือทิ้งไม่ลง ต่างกันแต่ว่าตัวนอกนั้นใครครองตัวไหนแล้วต้องครองตั้งแต่เกิดจนตายตายแล้วก็เลิกกันขี้ริ้วหรือสวยงามลงตายแล้วไม่มีความหมายเลย ส่วนตัวในเราครองตามกาละกาละก็คือเวลาเนาะ ปลดได้เปลี่ยนได้แล้วแต่เราเนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนเนี่ยเป็นตำรวจตอนนี้ไม่ใช่ตำรวจแล้ว ก็ปลดได้เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าถ้าลงได้ครองแล้วก็เป็นจุดดีจุดเสียที่คนทั้งหลายเขาจะมองอืมสมมุติว่านายคนหนึ่งครองความเป็นนายอำเภอถ้าตัวนั่งอยู่ที่บ้านใครเขาก็เห็นว่าอ้อนายอำเภออยู่บ้านไปที่ว่าการอำเภอเสมียนเห็นเข้าเขาก็ว่าอ้อนายอำเภอมาแล้วไปหาพระที่วัดพระท่านก็ว่าแหมวันนี้นายอำเภอมาถึงนี่เชียวหรือเจริญพร ที่ต่างว่าท่านนายอำเภอไปตกน้ำตกท่า <laughs> พวกเด็กเขาก็ว่าดูเนี่ยนายอำเภอเมาไม่เป็นท่าเลย อาจจะลื่นก็ได้ชิบหายใช่ไหม ถ้าไปดูแลทุกสุขให้ราษฎรชาวบ้านก็ให้ศีลให้พรดีจริงขอให้ท่านนายอำเภอจงเจริญเจริญเถอะ แล้วถ้าเกิดนายอำเภอไปเล่นไม่ซื่อกับราษฎรเขาเขาก็พากระสาบแช่งว่านายอำเภอพันนี้เมื่อไหร่จะตายหาสักทีก็ไม่รู้ อาจารย์ท่านเขียนว่านายอำเภอพันนี้เมื่อไหร่จะตายสักทีก็ไม่รู้นะหานี่เติมเองโอเคไหมหาเติมเองนะครับเพื่อเพื่อ feeling เพื่ออรรถรส ตามตัวอย่างที่ว่ามานี้แสดงให้เห็นว่าตัวในคือความเป็นหรือ being มันติดตัวอยู่เรื่อยแล้วก็เป็นที่เพ่งมองตลอดเวลาส่วนตัวนอกที่มีชื่อในดำในแดงอะไรนั่นไม่มีใครไปสนใจเท่าไหร่นักหรอกว่าถึงเรื่องการดูการเห็นตัวนอกกับตัวในเห็นยากง่ายไม่เท่ากันมันเห็นด้วยอวัยวะคนละอย่างตัวนอกเห็นด้วยตาเนื้อถ้าพบแล้วก็เห็นของที่เห็นด้วยการพบอย่างนี้เราเรียกว่าพบเห็น ส่วนตัวในเป็นตัวทิพย์ตัวทิพย์ก็คือตัวที่มันมองไม่เห็นนะเราจะเห็นได้ด้วยตัวรู้ว้าวตัวนอกเห็นด้วยตาตาเนื้อแต่ตัวในเห็นด้วย ตัวรู้ หรือญาณะญาณะคือความรู้นะครับ คือต้องรู้จึงจะเห็นถ้าไม่รู้ก็ไม่เห็น โหจริงว่ะ จริงว่ะคือถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่เห็นคุณหมอเดินมาเนี่ยเราเห็นเห็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งเดินมาแต่ถ้ารู้ว่า คนนี้เป็นหมอเราก็จะเรียกเขาอ๋อคุณหมอเพราะเรารู้ เราจึงเห็นเขาเป็นหมอ ถ้าเราไม่รู้เราก็จะเห็นเขาเป็น นายคนหนึ่ง อันนี้ดีลึกซึ้ง ปัญญามากเลยเนี่ยนะ สิ่งที่เห็นได้ด้วยความรู้อย่างนี้เราเรียกว่ารู้เห็นรวมความว่าตัวนอกเพียงแต่พบก็เห็นส่วนตัวในต้องรู้จึงจะเห็นอย่างหนึ่งพบเห็นอย่างหนึ่งรู้เห็น ที่พูดมานี้ดูจะยังคลุมเครือที่ว่าเห็นด้วยรู้ต้องรู้จึงเห็นคือยังไงแน่ คืออย่างนี้สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งตีเสียว่าเป็นชาวบ้านกลางป่ากลางดงในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนโน่นเอ้า <laughs> จังหวัดนี้เลย สิบปีก็ไม่เคยพบหนังสือยี่สิบปีก็ไม่เคยฟังวิทยุ สมมุติว่า เดิม ชื่อนายมี อยู่มานายมีแกสมัครเป็นผู้แทนได้ครั้นเข้ามากรุงเทพก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นถึงรัฐมนตรีถ้าพนะท่านมีเดินอยู่ในกระทรวงหรือในทำเนียบหรือในสภาพวกข้าราชการพอเห็นเข้าก็มองปราดเข้าไปถึงตัวในของท่านได้เลยคือเห็นความเป็นรัฐมนตรีที่เขาเห็นนั้นเพราะเขารู้มาก่อนแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าพนะท่านเดินทางกลับไปแม่ฮ่องสอนไปที่ตำบลบ้านเกิดของท่านเองดูคนเขาไม่รู้ว่าท่านเป็นรัฐมนตรีเขาก็คงเห็นเป็นแต่ตามีหรืออย่างดีก็เห็นเป็นผู้แทนมีเท่านั้นยิ่งถ้าท่านรัฐมนตรีมีไปเดินอยู่โน่นแถวบ้านป่าขาดงเขาเขียนบ้านป่าขาดงนะที่ผู้คนเขาไม่เคยเห็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่เลยคนร้อยทั้งร้อยก็จะไม่มีใครเห็นความเป็นรัฐมนตรีของท่านเลยที่ไม่เห็นนั้นก็เพราะเรื่องไม่รู้เท่านั้นเอง ก็ว่าแล้วว่าถ้าไม่รู้ก็คือไม่เห็นตัวท่านน่ะครองความเป็นไว้เต็มทีทีเดียวแต่คนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่เห็น โอ้อันนี้ดีนะ ต่อไปอีกหน่อยท่านผู้อ่านยังจำอมตะนิยายเรื่องกามนิตได้มิใช่หรือ นั่นก็ตัวอย่างอีกชิ้นหนึ่งที่ว่าไม่รู้ไม่เห็นคืออย่างไร เขาเรื่องนั้นว่ากามนิตหนุ่มน้อยคนหนึ่งได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างแรงในปัญหาการครองรักเขาหนีออกจากบ้านรอนแรมไปเสาะแสวงหาพระพุทธเจ้าเผื่อว่าเมื่อได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะได้ช่วยคลายความทุกข์ใจให้ตนได้บ้าง ค่ำคืนวันหนึ่งกามนิตได้แวะเข้าไปขออาศัยอยู่ที่โรงปั้นหม้อของช่างหม้อจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวายด้วยความอยากเฝ้าพระพุทธองค์แต่แล้วก็เป็นการบังเอิญคืนวันเดียวกันนั้นเองพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาทางนั้นโดยลำพังพระองค์เองและได้เสด็จแวะเข้าไปขอพักแรมที่โรงนายช่างหม้อนั้นด้วยฝ่ายกามนิตเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาพักร่วมสถานที่กับตนก็ขยับเข้าไปนั่งสนทนาด้วยเขารู้แต่ว่าคู่สนทนาของเขาเป็นสมณะเพียงรูปหนึ่งเท่านั้น เขาพร่ำเล่าให้สมณะรูปนั้นฟังอย่างซ้ำๆซากๆเกือบตลอดคืนว่าตัวเขาเองมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้เฝ้าพระพุทธเจ้าโดยหารู้ไม่ว่าสมณะผู้ที่สนทนาอยู่ด้วยนั้นเองก็คือพระพุทธเจ้าเอง ครั้นรุ่งเช้ากามนิตก็นมัสการลาพระพุทธเจ้าโดยกราบทูลแด่พระองค์ว่าตัวเขาเองจะต้องรีบเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้จงได้ครั้นออกเดินทางไปอย่างไม่ทันกระไรก็ถูกโคดุวิ่งสวนทางมาปะทะร่างกามนิตล้มลงขาดใจตายนี่แหละหนอเพราะไม่รู้จึงไม่เห็นพระพุทธองค์ไม่ใช่คนสามัญธรรมดาทรงครองความเป็นอันยิ่งใหญ่คือความเป็นพระเจ้าถึงอย่างนั้นกามนิตก็ยังมองไม่เห็น ที่เขาไม่เห็นก็เพราะว่าเขาไม่รู้ดังกล่าวนั่นเอง ตัวอย่างสดๆก็มีไหนๆได้เล่าแล้วก็เลยเล่าสู่กันฟังเสียให้พอเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีล่วงแล้วนี่เองก็คือ หกเจ็ด ปีผ่านมาแล้วนี่เองมีท่านแม่ทัพผู้หนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงเป็นพิเศษในทางการตรวจราชการท่านตรวจซอกแซกจนกระทั่งในลิ้นชักโต๊ะและแม้แต่ในส้วมของทหารและกำหนดการตรวจก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยยากที่พวกเราจะเดาถูกครั้นอยู่มาวันหนึ่งท่านแจ้งไปให้หน่วยที่อยู่ต่างจังหวัดทราบว่าท่านกำหนดจะเดินทางไปถึงหน่วยในวันที่เท่านั้นเท่านี้แต่ครั้นแจ้งหมายกำหนดการไปแล้วท่านจะเกิดอย่างไรขึ้นก็ไม่ทราบแต่ข้าพเจ้าทราบเป็นความในจากท่านว่าท่านตรวจตามหมายกำหนดการมามากแล้วอยากจะตรวจดูการเตรียมการเสียบ้างจะได้รู้ว่าการเตรียมการรับรองแม่ทัพนั้นทางหน่วยจะปฏิบัติการอย่างไรตกลงว่าท่านเดินทางถึงล่วงหน้าหนึ่งวันคือไปถึงเอาวันศุกร์ดิบแทนที่จะไปถึงวันงานที่สถานีไม่มีใครมารับเลยท่านเองใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นลงจากรถไฟแล้วก็จับสามล้อไปที่ค่ายทหารเองไม่มีใครสังเกตได้จนกระทั่งถึงเรือนรับรอง ครั้นขึ้นไปบนเรือนก็เห็นพวกทหารกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับการทำความสะอาดบ้านบางล้างบางถูบางกระบ่นไปตามเรื่องไม่มีใครรู้ว่าชายแก่แปลกหน้าที่ขึ้นมายืนดูพวกเขาทำงานอยู่นั้นคือใครขันท่านแม่ทัพถามว่าทำอะไรกันก็ได้รับคำตอบซึ่งยากนักยากหนาที่คนที่เป็นชั้นแม่ทัพแล้วจะได้ยินทหารคนหนึ่งตอบว่าแม่ทัพแกจะมาเว้ยล้างบ้านไว้รับแกหน่อยและมีคนอื่นๆพูดจาคำสดุดีทำนองนี้อีกหลายคำดีๆทั้งนั้นดูเถอะทำไมแม่ทัพทั้งคนก็ไม่มีใครมองเห็นนี่ก็เรื่องไม่รู้จึงไม่เห็นเหมือนกันตัวอย่างสดๆร้อนๆก็มีเมื่อราวเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหนึ่งคือเมื่อ สองสาม เดือนก่อนโอ้โหไม่สดแล้วครับอาจารย์ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเขียนเรื่องนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกถนอมกิติขจรเดินทางไปตรวจราชการภาคอีสานตอนนั้นท่านเพิ่งเข้ารับตำแหน่งนายกใหม่ๆรูปภาพของท่านในหน้าหนังสือพิมพ์ก็ยังไม่แพร่หลายประกอบกับวิธีเดินทางไปตรวจราชการของท่านก็ไม่ซ้ำแบบนายกเก่าเสียด้วยผิดกันไปคนละชนิดเลยสมัยก่อนนายกไปตรวจราชการใช้แบบโชว์ตัวเต็มที่เวลาเดินทางรถยนต์ก็จัดรูปเป็นขบวนคล้ายๆกับขบวนเสด็จมีรถตรวจการออกหน้าถัดมาเป็นรถตำรวจคุ้มกันแล้วก็รถท่านตามหลังโดยรถของเสนาข้าราชการยาวเหยียดแล้วตัวท่านเองก็แต่งตัวหรูที่สุดนั่งรถคันที่แพงที่สุดสีสวยที่สุดเวลาลงจากรถก็มีแถวนักเรียนกำนันผู้ใหญ่บ้านคอยต้อนรับเป็นเกียรติเมื่อลงจากรถแล้วท่านก็เดินอย่างสง่าผ่าเผยเด็กๆเห็นก็รู้ว่าผู้นั้นคือนายกแต่มาถึงนายกถนอมบ้างท่านไม่เอาอย่างนั้นควบรถจี๊ปเก่าๆปุเลงปุเลงไปตรวจราชการควบนำหน้าไปเลยใครจะตามมาหรือไม่ก็ตามใจดูภาพในเครื่องรับโทรภาพก็เห็นท่านใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นแล้วก็ใส่หมวกสักหลาดรับเครื่องรับโทรภาพคือเครื่องโทรทัศน์นะครับนะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ใหม่ทีเดียว นักทำเอาคนเขารักไปตามๆกันทีเดียวสมัยนู้นเนาะสมัยนู้นเมื่อก่อนผู้ใหญ่ตัวราชการท่านใช้วิธีทำตัวท่านให้ราษฎรรู้จักแต่ท่านนายกถนอมกลับใช้วิธีทำตัวท่านให้รู้จักราษฎรมันคนละแบบกัน จากการไปตรวจราชการของท่านในครั้งนั้นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งลงบทความเป็นทำนองเบื้องหลังข่าวมีเรื่องขำๆคือท่านนายกไปถึงไหนก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักบางทีท่านไปถึงแล้วยังถูกถามว่ารถท่านนายกจะมาเมื่อไหร่และมีอยู่ตอนหนึ่งที่ช่างภาพหนังสือพิมพ์เกิดห้าแต้มตามเรื่องนั้นว่าช่างภาพผู้นั้นสะพายกล้องไปคอยดักถ่ายภาพท่านนายกที่ตำบลระหว่างผ่านทางพอเห็นรถจี๊ปเก่าๆคันหนึ่งควบมาเขาก็โบกมือให้ชะลอความเร็วลงถามคนในรถว่ารถนายกออกเดินทางมาหรือยัง ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ในรถตอบอย่างสุภาพแกมยิ้มนิดๆว่าเอคุณคอยถามรถคันหลังดูก็แล้วกันว่าแล้วรถก็ออกไปครั้นมีรถคันหลังมาช่างภาพก็เข้าไปถามอีกคนในรถคันหลังก็ตอบว่ารถท่านนายกล่วงหน้าไปแล้วช่างภาพก็บอกว่าเขามาคอยอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วเห็นรถจี๊ปผ่านไปแค่คนเดียวฝ่ายคนในรถก็บอกว่าก็รถคันนั้นแหละเป็นรถที่นายกนั่งผ่านไป ช่างภาพก็แย้งยืนยันว่าเขาได้คุยกับคนในรถด้วยตนเองไม่มีนายกอยู่ในรถคันนั้นแน่แต่ครั้นซักไปซักมาอยู่ครู่หนึ่งจึงรู้ว่าช่างภาพเกิดห้าแต้มเข้าแล้วคำว่าห้าแต้มคืออะไรผมไม่เข้าใจเนาะ น่าจะแบบว่าเงิบอะไรประมาณนี้นะหรือว่าตลกตัวเองอะไรไม่ไม่เข้าใจจริงนะนี่ไม่เข้าใจจริงใครเข้าใจช่วยช่วยอธิบายหน่อยละกันนะครับคำว่าห้าแต้มเนี่ยนะ คนที่เขาเห็นนั่งอยู่ในรถคันหน้าและพูดจากับเขานั่นแหละคือนายกรัฐมนตรีนี่ข้าพเจ้าว่าตามเขาว่าเท็จจริงประการใดขอยกให้กับหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นนี่ก็แสดงว่าในช่างภาพผู้น่าสงสารนั้นได้เห็นแต่ตัวนอกไม่ได้เห็นตัวในท่านนายกรัฐมนตรีที่ไม่เห็นก็เพราะไม่รู้ก็อย่างที่ข้าพเจ้าว่าแล้วว่าตัวในนั้นใครไม่รู้ก็จะไม่เห็น สาระสำคัญของของบทนี้ก็คือการบอกว่า เอ่อเรามีสองตัว ตัวนอกตัวใน นะเครื่องเตือนสติหนึ่งที่ได้จากอันนี้เลยนะก็คือเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปจากการเห็นอะไรภายนอกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์เราสัญชาตญาณคือเห็นอะไรปุ๊บก็ตีความแล้วใช่ไหมคนจะเรียกว่าตัดสินเรื่องแล้วแต่คือการตีความนะผมเองก็เป็นนะเห็นปุ๊บเนี่ยเราตัดสินก่อนโดยอัตโนมัติทุกคนเป็นแบบนี้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าสติยิ่งน้อยเนี่ยก็ยิ่งตัดสินเร็วถ้าสติยิ่งมากก็ มันมีความยับยั้งมากนะครับทีนี้เนี่ย บทเนี้ย สาระของมันก็คือว่าที่ผมได้รับนะก็คืออย่าประมาทนั่นเองเห็นแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราเห็น ประมาณนี้นะครับมันมีเห็นใช่ไหม เห็นตัวนอกแต่รู้ไอ้รู้เนี่ยคือรู้ตัวใน อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันเวลาคนดูคลิปอะเวลาดูคลิปผมเนี้ยผมทำคลิปใช่ป่ะคนเห็นก็เออไอ้นี่เป็นใครแต่ถ้าเขารู้ว่าอ๋อผมเป็นใครเขาก็จะแบบ ก็คือจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือผู้กองเบนซ์นะเขาทำคลิปลักษณะแบบนี้นี่นี่นะอะไรอย่างนี้นะหลายครั้งหลายครั้งนะในคอมเมนต์เนี่ยจะแบบว่า คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใคร <laughs> แล้วเจอเจอบ่อยอันนี้เป็นคำอธิบายที่ดีมากนะครับอ่ะก็หวังว่าจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าดีกว่านะครับอันนี้ยาวไปแล้วนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ